สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube Channel นะครับทิศจันทร์ ปันเลขเด็ดนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ทิศจันทร์ปันสุขปันโชคนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆอัปเดตตัวเลขนะครับก็จะได้ ทัน ท่วงทีนะครับ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับแล้วก็ฝากแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแค่การแนะแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แบ่งปันด้วยใจนะครับใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำสูตรนะครับหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่าง ซึ่งวิธีการคำนวณก็ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนพอสมควรนะแต่ว่า ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ เห็นว่าตัวเลขมันน่าสนใจนะครับหลัก10ล่างเดินดีทั้งหมด ก็18งวดแล้วนะครับ18งวดนะ เป็นสูตรคิดค้นขึ้นมาใหม่ นะครับคิดค้นขึ้นมาใหม่ เป็นที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวจะบอกนะครับ เป็นสูตร ที่เดิน พอสมควรนะครับ ดูซิว่างวดนี้จะเดินต่อไหมนะครับจะเดินต่อไหม ก็วิธีการทำนะครับวิธีการทำจะบอก ครั้งสองครั้งแค่นั้นพอนะครับตรงหัวคลิปนะครับต้นคลิปแล้วก็จะไปบอกช่วงท้ายๆนะครับ ก็จะให้ดูว่าตัวเลขเดินหลักสิบยังไงนะครับ มากี่งวดประมาณนี้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักหมื่นนะครับเห็นไหมอันนี้หลักหมื่นบวกกัน4ครั้ง บวกหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 4ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักหน่วยเลข หน้าครั้งที่2 2ครั้ง บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลัก10เลข ท้ายครั้งที่1นะครับ5ครั้งนะ หลัก10แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะ บวก1คงที่ผลลัพธ์ นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับงวดนี้ได้3บวกไป3เป็น6นะครับ บวกไป4ก็เป็น10เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้เราก็จะตั้งชื่อสูตรว่า10ล่าง 3 4 แล้วกันนะครับ10ล่าง3 4นะ จำชื่อไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าบวก3บวก4นั่นแหละนะครับ ผลคำนวณได้360นะครับ360ผลรางวัล2ตัวล่างงวดต่อมาออก68นี่เห็นไหม6ก็เข้า ในหลัก10นะ ในหลัก10ล่างนะครับในหลัก10ล่าง ทีนี้เราก็จะรัน ตัวเลขแบบยาวๆเพราะว่า คลิปค่อนข้างจะยาวนะครับจะแนะนำทั้งหมดถ้าบอกกันทีละ หน่อยทีละขั้นตอนก็คงจะยาวนะครับเดี๋ยวไปดูกันช่วงท้ายๆแต่ว่าเราก็จะบอกตัวเลข ว่างวดนี้คำนวณได้ตัวไหนออกอะไรนะ วิธีการคำนวณก็ ใครไม่เข้าใจนะครับเข้ามาใหม่ก็ย้อนหลังไปดูช่วงต้นคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายๆจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับงวดต่อมาคำนวณได้037นะครับ037ผลรางวัลงวดต่อมาออก06นะ0ก็เข้าหลัก10ล่าง นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้926นะ ออก94นะครับ9เข้าหลัก10ล่าง นะ งวดต่อมาคำนวณได้259นะ259ผลรางวัล2ตัวล่างออก98นะครับ9เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้037ผลรางวัล2ตัวล่างออก77นะครับ7เข้าหลัก10ล่าง นะ งวดต่อมาคำนวณได้2582นะ2582ผลรางวัล2ตัวล่างออก22นะ ก็2เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้582อีกนะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก24นะครับ2เข้าหลัก10ล่างนะครับ ต่อมานะครับ งวดต่อมาคำนวณได้926ผลรางวัล2ตัวล่างออก64นะ6เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้148นะครับ2ตัวล่างออก83 8นะเข้าหลัก10ละ ขออภัยขยับ 8เข้าหลัก10ล่างนะครับงวดต่อมาคำนวณได้815นะ ผลรางวัลออก53 5เข้าหลัก10ล่างนะครับงวดต่อมาคำนวณได้259นะครับ ผลรางวัลออก92 9เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้148ผลรางวัลออก88นะ8เข้า 8เข้าหลัก10หลักหน่วยเลยนะ งวดต่อมาคำนวณได้ 259นะครับผลรางวัลออก98นะครับ8ก็เข้าหลัก9เข้าหลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้815นะครับ ผลรางวัลออก57นะครับ57ก็เข้า5หลัก10งวดต่อมาคำนวณได้815อีกนะครับ ผลรางวัลออก59อ๋อก็เข้า5นะครับเข้า5เข้า5หลัก10ล่าง งวดต่อมาคำนวณได้693ผลรางวัลออก38นะครับ3ก็เข้าหลัก10ล่างนะ นี่ งวดต่อมาคำนวณได้704นะครับ704ผลรางวัลออก2ตัวล่าง40นะครับเพราะฉะนั้น4ก็เข้า หลัก10ล่างนะครับนี่ นะ เท่าที่สังเกตนะครับ ถ้าจะใช้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ10ล่างตัวเดียวนะ มันก็เดินยาวอยู่นะ เพิ่งจะสังเกต นะ ตั้งแต่งวดนี้มาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดนะครับ เหลืออีก2งวดสุดท้ายเรามาดูนะครับว่าจะ อยู่ในตัวท้ายไหมนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา เหลืออีก2งวดนี้เห็นไหม วิธีการคำนวณก็ บอกกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะ หลัก หมื่น 4ครั้งบวกหลัก10บน นะครับบวก10บน2ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 4ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักหน่วยเลข หน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 5ครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก4นะครับบวก3บวก4 10ล่าง3 4นะ ทีนี้งวดนี้คำนวณได้7นะครับบวกไป3เป็น10เป็น0บวกไป4ก็เป็น4นะครับ704นะ งวดต่อมางวดที่ผ่านมาออก46นะโอ้โหนี่ แล้ววิ่งตัวเดียวนะ15งวดนะครับนี่15งวดยังไม่พลาดเลยงวดนี้นะครับคำนวณได้ 6 9 3 6 9 3ดูซิว่าเลข3จะมาไหมนะครับแต่แอดว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่านะ แต่ใครชอบ3ก็จัด3ไปนะครับดูซิว่า3จะมาในหลัก10ล่างหรือไม่นะครับหรือจะเป็น6เป็น9นะครับ แต่ถ้าดูตัวเทียบชนของเราหลายๆสูตรมันก็จะชนที่เลข9นะ ชนที่เลข9แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับไม่แน่นะอาจจะเป็น3เหมือนเดิมก็ได้นะ เหมือน ที่ผ่านมาก็ตัวสุดท้ายนี่มา14 15งวดยังไม่พลาดเลยนะ น่าสนใจมาก งวดนี้นะครับได้ตัวเลขตามนี้นะครับ10ล่าง34สูตรนี้ จะมาหรือไม่6 9 3ในหลัก10ล่างนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ